สิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้การทำธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากธุรกิจน้ำหอมนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จก็คือ การที่เราเนี่ยรู้จักลูกค้าของเรา และทำของออกมาให้ถูกใจลูกค้า ไม่ใช่ถูกใจเราเองนะคะ ฝากไว้ด้วยหลายๆคนเนี่ยนะคะก็จะชอบทำ สิ่งของที่คิดว่า ดีที่สุดแล้วก็ใช่สำหรับเราที่สุด แต่อาจจะลืมไปว่าเราไม่ได้ซื้อเองทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจซื้อของที่เราผลิตออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ความต้องการของลูกค้านะคะ แล้วก็ผลิตของผลิตกลิ่นตามความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำธุรกิจเลยนะคะ ใครอยากจะทำแบรนด์น้ำหอมสามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ